ไปทำความรู้จักกับแอปบอกต่อแอปเดียวจบทุกเรื่องบริการด้านการเกษตรจากเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรครับ มาติดตามรายละเอียดของแอปบอกต่อแหล่งศูนย์รวมบริการแอปเดียวจบครบทุกบริการด้านการเกษตรจากเลขาฉันทานนท์วรรณเขจรเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กันครับ
ต้นกำเนิดจริงๆมามาจากการที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับออกคลินิกเคลื่อนที่นะครับคือเป็นคลินิก ในพระบรมราชานุเคราะห์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับไปสถานที่ต่างๆก็จะมีทั้งเกือบทุกหน่วยงานในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไม่ว่าจะเป็นกรมวิชาการกรมปศุสัตว์กรมประมงกรมพัฒนาที่ดินทุกเกือบทุกหน่วยงานนะครับไปให้บริการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแจกปัจจัยทางการผลิตไม่ว่าจะเป็นให้บริการให้ความรู้นะครับให้ข้อมูลให้นโยบายการตรวจรับรองแนะนำด้านการเกษตรต่างๆก็เกษตรกรก็มารับบริการกันอย่างมากมายแล้วก็บางส่วนก็คือว่า มารับบริการหน่วยงานนี้แล้วก็ไปหน่วยงานอื่นๆหลายหน่วยงานก็เลยเห็นที่ไปที่มาของความต้องการของพี่น้องเกษตรกรก็เลยพยายามจะพัฒนาเอาเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านดรเฉลิมชัยศรีอ่อนเนี่ยมาใช้นะครับก็รวมทุก ข้อมูลของทุกหน่วยงานมาอยู่ในแอปเดียวนะครับก็จะให้บริการทั้งในเรื่องของ การแจกปัจจัยการผลิตนะครับให้บริการในเรื่องของการตรวจรับรองนะครับความรู้ด้านการเกษตรนะครับแหล่งเงินทุนต่างๆรวมถึงข้อมูลข่าวสารก็เอามารวมไว้ในแอปเดียวซึ่งจะง่ายต่อเกษตรกรซึ่งไม่ต้องไปหลายๆที่นะครับ
การพัฒนาแอปพลิเคชันบอกต่อปัจจุบันมีมากกว่า ห้าสิบ หัวข้อในการให้บริการเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรและผู้สนใจเข้าถึงการบริการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แบบเบ็ดเสร็จณจุดเดียวหรือ One Stop Service ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเรามี item ในแอปพลิเคชันบอกต่อเนี่ยมากกว่า ห้าสิบ นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปัจจัยการการผลิตที่เรามีการแจกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้บริการทางการเกษตรการช่วยเหลือของภาครัฐนะครับกองทุนต่างๆแล้วก็ มาตรการที่ให้เกษตรกรเขาได้รู้ว่ารัฐมีมาตรการอะไรรวมถึงมีรายงานสถานการณ์ราคาภาวะเศรษฐกิจการทางการเกษตรและสุดท้ายก็คือเรื่องของ การพยากรณ์อากาศนะครับการพัฒนาจริงๆแล้วก็คงพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับก็คือว่าจะเพิ่ม item ไปเรื่อยๆตามที่เกษตรกร มีความต้องการและอยากรู้และต้องการอันนี้ก็จะพัฒนาร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับก็คงคิดว่าในระยะเวลาอันใกล้นี้ก็คงจะมี item มากกว่าร้อย item นะครับแต่ item ทั้งหมดเนี่ยมันจะมาจากความต้องการของพี่น้องเกษตรกร
ที่ผ่านมาพี่น้องเกษตรกรให้ความสนใจเข้ามาใช้บริการในหลายด้านด้วยกัน
ให้ความสนใจในหลายๆด้านนะครับจริงๆเรื่องหลักๆที่ให้ความสนใจมากหน่อยอาจจะเป็นเรื่องของการขอรับปัจจัยทางการผลิตนะครับการขอตรวจรับรองนะครับข้อมูลด้านการเกษตรนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่พี่น้องเกษตรกรให้ความสนใจและความสำคัญเพราะว่าจริงๆก่อนที่จะมีแอปพลิเคชันบอกต่อเนี่ยเรามีการ ทำคลินิกเกษตรเคลื่อนที่เราก็จะรู้ว่าเกษตรกรเนี่ยมีความต้องการด้านไหน แล้วเราก็พยายามมาพัฒนาด้านนั้นให้ครอบคลุมกับความต้องการของพี่น้องเกษตรกร อันนี้ก็จะเห็นจากการที่พี่น้องเกษตรกรเริ่มเข้ามาใช้แอปพลิเคชันบอกต่อกันค่อนข้างเยอะขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขอรับข้อมูลทางการเกษตร การขอรับปัจจัยนะครับ แล้วก็ขอรับบริการการตรวจรับรองต่างๆครับ
แอปพลิเคชันบอกต่อได้รับการสนับสนุนจากทุกหน่วยงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานภายนอกด้วยครับ
ทั้งกระทรวงนะครับ คือจริงๆก็มีทั้งหน่วยงานสังกัดกรม แล้วก็รัฐวิสาหกิจ แล้วก็องค์กรมหาชน ก็รวมๆแล้วก็คือมากกว่า ยี่สิบ หน่วยงานนะครับ แล้วก็ยังมีหน่วยงานข้างนอกบางส่วนนิดหน่อยนะครับ ซึ่งเรานำข้อมูลของทุกหน่วยงานเนี่ยมาอยู่ในแอปแอปเดียวนะครับ แล้วซึ่งต่อไปแต่ละหน่วยงานเนี่ยเขาก็จะพยายามจะลิงก์เป็นออนไลน์ Key on Web Key on App โดยตรงเข้ามา ก็จะมีข้อมูลที่ครบสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ real time นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ก็เกือบจะ real time แล้วนะครับ แต่ว่าต่อไปก็คงจะทำให้เป็นลักษณะ real time เพิ่มยิ่งขึ้น และเกษตรกรก็ได้ใช้ประโยชน์ ทันสถานการณ์ทันท่วงท่วงที แล้วก็มีข้อมูลที่ครบถ้วนสมบูรณ์ครับ
ในอนาคตจะมีการพัฒนารูปแบบ One Stop Service และใช้ เอ ไอ ในการให้บริการพี่น้องเกษตรกรด้วย
ก็คงจะเป็น one stop service แล้วก็คงจะเป็นในลักษณะของ เอ ไอ ในอนาคตนะครับ ที่จะให้บริการทางการเกษตรแบบครบวงจรนะครับ อยากให้พี่น้องเกษตรกรเข้ามาใช้เยอะๆนะครับ ซึ่งการเข้ามาใช้จำนวนเยอะเนี่ยก็จะเป็นการที่จะทำให้หน่วยงานภาครัฐเนี่ยรู้ว่าเกษตรกรให้ความสำคัญ เราจะได้นำสิ่งที่เกษตรกรเข้ามาใช้เนี่ยมาพัฒนาต่อเนื่อง และให้เกิดความยั่งยืนนะครับ แล้วก็มีประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรในอนาคตแน่นอนครับ เราจะมีการพัฒนาแอปพลิเคชันตัวนี้ให้มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นนะครับ เป็น user friendly นะครับ ให้เข้าถึงและใช้ง่าย ซึ่งในปัจจุบันนี้บางส่วนก็อาจจะต้อง มีการเข้ามาที่แอปแล้ว แล้วก็อาจจะต้องมีการใช้โทรศัพท์ติดต่อไปบ้าง แต่ต่อไปในระยะเวลาอันใกล้ก็คงจะสมบูรณ์ยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถดูที่เป็นลักษณะ เอ ไอ ได้เลย
คุณผู้ชมผู้สนใจนะครับสามารถโหลดแอปพลิเคชันบอกต่อได้ทั้งระบบ iOS และ Android รวมถึงสแกนบาร์โค้ดที่ขึ้นให้หน้าจอด้วยครับ
ง่ายมากครับ ท่าน search ไปที่ Google คำว่าบอกต่อนะครับ แล้วท่านก็จะเห็นว่าวิธีการดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดยังไง อาจจะมีทั้งท่านสามารถสแกนบาร์โค้ดนะครับ แล้วก็เจอชื่อบอกต่อ ท่านก็กดเข้าไปที่บอกต่อ แล้วก็ไปที่ App Store หรือว่าไปที่ถ้าเป็นมีทั้ง Android iOS หรือ พี ซี ท่านก็ดาวน์โหลดใช้ได้เลยง่ายนิดเดียวครับ ไม่ได้ยากยุ่งยากอะไร ท่านก็จะมีข้อมูลของแอปพลิเคชัน มีแอปพลิเคชันที่ติดไว้บนโทรศัพท์ของท่าน และท่านก็สามารถ มีข้อมูลไว้ใช้นะครับ ไว้ขอรับบริการได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ครับ